สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา Channel นะคะ โอ้วันนี้นะคะพอดีมาที่โฮมมาร์ทนะคะ ปรากฏว่านะคะ มีมหกรรมนะคะ การโชว์รถของผู้มีตังค์ทั้งหลายนะคะ เอารถมาโชว์กันอวดกันแข่งกันนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าดาจะพาไล่ดูตั้งแต่แถวนี้เลยนะคะ คนก็จะมานั่งนะคะ เอารถมาโชว์นะโอ้โหมีเครื่องเครื่องยนต์ด้วยนะคะ โอ้นะฟอร์ดนะคะอันนี้คือฟอร์ดหนึ่งเก้าหกแปดนะคะหนึ่งเก้าหกแปดป้าดาเกิดหกหกนะคะ อันนี้ อันนี้ที่หลังป้าดาเข้ากับรถห้าสิบปีนะคะห้าสิบหกแปดป้าดาหกหกห้าสิบสองห้าสิบสามปีนะคะ อันนี้ป้าดาไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูเขาอ๋อเชฟโรเลตนะคะเชฟโรเลตโอ้โหนะคะ โชว์เครื่องเครื่องยนต์ที่สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะ อันนี้สีเขียวนะคะ เหมือนกับเอ่อเหมือนฟอร์ดกลางปีเลยเนาะแต่ว่าเป็นเชฟโรเลตนะคะ อันนั้นเป็นฟอร์ด อันนี้อันป้าดาไม่รู้นะคะ เป็นอะไรสวยมากเลยเนาะป้าดาขออนุญาตชมเนาะอ่าป้าดาสนใจคันนี้มากเลย สีแดงขาวคันนี้นะคะ เนี่ยคันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าดาถ่ายให้ดูหมดเลย นี่นะคะนี่คือด้านหลังนะคะ โอ้เป็นฟอร์ดนะคะฟอร์ดโอ้ออนตาริโอนะคะออนทาริโอดูแล้วข้างในนะคะโอ้สวยมากนะคะ โทนขาวแดงนะคะ ดูพวงมาลัยนะพวงมาลัย โอ้โหนะคะ รถเก่าแล้วก็สวยมากนะคะ เป็นสแตนเลสแล้วก็สีแดงดูล้อนะคะล้อล้อป้าดาอยากดูเครื่องยนต์นะคะโอ้เนาะเครื่องยนต์ที่สวยงามนะคะใหม่ทั้งหมดนะคะ สวยมากนะคะป้าดา โอ้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของล้อเนาะโอ้โหสวยงามนะคะ สวยงามนะนี่ป้าดาดูสามคันแล้วเนาะคนก็เริ่มมาเยอะๆนะ แต่ว่าเจ้าของรถจะนั่งประจำรถนะคะ อันนี้เป็นโอ้นี่ก็รุ่นเก่าเลยนะคะ ที่ออนออนทาริโอทั้งนั้นเลยนะคะป้าดายังไม่เห็นยี่ห้อนะ น่าจะฟอร์ดเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นฟอร์ดนะคะ คล้ายๆกันเลยเนาะ โอ้ฟอร์ดนะคะฟอร์ด นี่เราก็มาดูฝั่งนี้อันนี้ก็เป็น เชฟโรเล็กนะคะนี่เชฟโรเล็กโอ้ เชฟโรเล็กนี่ก็มี อยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะเพิ่งไปถึงบ้านเราเนาะนี่ เอส เอส อะไรไม่รู้นะสามหกศูนย์เนาะ เอส เอส สามหกศูนย์ โอ้อันนี้ เชฟโรเล็กนะคะสี บอลนะคะอันนี้เป็น ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเนาะ มีเครื่องยนต์นะคะ สวยงามนะโอ้โหสะอาดสะอ้านนะคะสำหรับโชว์โดยเฉพาะเลย โอ้นะคะดูดูแม็กนะคะดูแม็ก แม็กสวยมากๆเลยเนาะนะคะ ดูภายในนะคะ นี่ของเก่าล้วนๆเลยนะคะ ดูต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยเนาะนะคะดูหนังนะคะเก่ามากนะแต่ว่าก็ยัง ขัดทำความสะอาดนะคะนี่เป็นแบบ โอ้ยนี่เปิดประทุนด้วยนะคะเปิดประทุนด้วยดูเลยนะคะ โอ้โหรุ่นเก่าล้วนๆเลยนะคะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรป้าดายังดูไม่ออกนะคะ สวยไหมนะคะ โอ้ยดูล้อแม็กนะคะ เป็นฟอร์ดหรือเปล่า เหมือนฟอร์ดเลยเนาะเขียนเหมือนฟอร์ดเลย นะคะฟอร์ดนะคะฟอร์ดหรืออะไรไม่รู้ โอ้สวยนะคะดูด้านหน้านะคะ อือหือ นะคะ นี่นะอันนี้เก่าของแท้นะคะ นี่นะคะหมายเลขต้นๆเลยสามสิบสองนะคะ เนี่ย โอ้ดีนะคะ นี่ของแท้เลยนะคะเป็นสนิมยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ดูด้านในนะคะสภาพเดิมๆเลยนะ อืมนะคะ คันนี้ก็เก่าจริงๆนะคะหมายเลขสามสิบสองเองเนาะ นะคะเป็นรถที่นี่หมดเลยนะคะออนทาริโอเนาะ อืม นะ โอ้นะคะ อันนี้เปิดประทุนนะคะเปิดประทุนเหมือนกันโอ้รุ่นเก่ามากเลยค่ะ แอล แปดสิบสองนะคะ โอ้ สวยไหมนะคะ โอ้นะคะ Blue Yes ยา นะ โอ้คันนี้เรามาคันดูคันนี้โอ้คันนี้ก็สวยนะคะเป็นแบบโบราณโบราณนะคะ อืม สวยมากเลย อันนี้ก็สวยนะคะ มาดูคันนี้นะ เหมือนสามล้อบ้านเราเลยเนาะ เครื่องนี่โชว์เลยนะคะ เครื่องโชว์นอกเลยเนาะ โอ้ ดูล้อนะคะ จัดจ้าน โอ้โห ดูท่อนะคะ ท่อเสียสี่นะคะ เครื่องแรงมากเลยนะคะ โชว์ไว้ข้างนอกเลย ไม่มี ไม่มีคุมเลย แต่เหมือนสามล้อนะ สวยมากเลยนะคะ ดูข้างใน อุ้ย ดูล้อนะคะ ล้อหลัง โอ้โห นี่คืบหนึ่งของป้าดานะคะ
I like to
อือหือ
always have a couple spare.
เดี๋ยวเรา
I always
มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลัง
two sets of keys on me. You just never know. Well, my truck has a tendency to lock the doors automatically by itself.
สวยไหมนะ คะ อื ม อันนี้ก็มาดูด้านหลังนะคะ
Second later, you hear a click. When I first bought it, I ended up
อุ้ย คันนี้ยิ่งจัดจ้านกว่าอีกนะคะ
started it,
ยาวมากๆเลยนะคะ
on to uh,
น่าจะเหมือนรถปิกอัพเลยเนาะ นะคะ โอ้ สวยงามนะคะ สวยงาม สี่ที่นั่งนะคะ สองประตูสี่ที่นั่งนะคะ น่าจะเปิดแล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ อันนี้คือภายในเนาะ โอ้แดงขาวนะคะ ดูแม็ก ดูแม็กนะคะ ฟอร์ด นี่ก็ฟอร์ดนะคะ แต่ไม่รู้ฟอร์ดกลางปีหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ รุ่นที่เก่ามากๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เรามาโอ้โหคันนี้นะคะ แปลกประหลาดประดาก็ไม่เคยเห็นนะคะ รถหรูๆนั่นเลยนะคะ เริ่มมาจอดเต็มเลยนะคะ นะ เดี๋ยวประดาจะถ่ายเร็วแล้วนะ แต่คันนี้ก็สวยนะ ตำส้มนะคะ ข้างหลังปิด ไม่เห็นล้อเลยนะ ดูไฟนะคะ ไฟ สวยมากเลยนะคะ โหลดนะคะ โหลดเตี้ยมากเลยนะ โอ้นะคะ คันนี้ก็สวยนะคะ คันนี้ก็สวย วู้ คันนี้ยิ่งสวยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นเหลี่ยมๆนะคะ ทรงเป็นเหลี่ยมๆ คันนี้แปลกประหลาดมากนะ ป้าดาอยากดูนะ เดี๋ยวขอแล้วกัน โอ้ นี่เป็นรถเต่านะคะ เต่ารุ่นสี่ประตูนะคะ ป้าดาเปิดตรงดูตรงคันนี้สวยนะคะ ป้าดาชอบมากเลย โอ้ นะคะ สวยมากเลยนะคะ โอ้เจ้าของนี่ต้องถือผ้าเช็ดตลอดเลยนะคะ โอ้ สตาร์ทแล้ว โอ้โห ทีเดียวนะคะ อ๋อโอเค อันนี้ก็ อุ้ยสวยมากๆเลยนะคะ สตาร์ทให้ดูด้วยเปิดประทุนนะคะอันนี้ก็เปิดประทุนโอ้วันนี้ก็เป็นอีก เป็นรถรุ่นเก่าที่สวยงามมากนะคะ คันโน้นก็สวยโอ้โห ป้าดาไม่รู้จะถ่ายคันไหนนะคะครบแปดนาทีแล้วเนี่ยเก้านาทีแล้ว นะ อันนี้จะบอกว่าเยอะมากนะคะอันนี้แบบเดิมๆเลยไม่ทำสีเลยนะคะฟอร์ดนะ ตัวนี้รุ่นใหญ่นะคะเดิมๆนี่ก็ โอ้ยนี่ก็ใหญ่นะคะอันนี้ก็ เหมือนคันสีส้มนะคันนี้นะคะแต่ว่าคนละสี แต่คันนี้ใหญ่เปิดประทุนนะคะใหญ่มากๆโอ้ นะ มีเยอะมากๆนะคะป้าดาก็ถ่ายแค่นี้ให้ดูก่อนนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นรถเก่านะคะที่จะเอามาโชว์กันที่นี่นะคะ คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะมาอีกแล้วนะคะมาอีกหนึ่งขั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ